เบ็ดบ่ได้ล้างแล้วตี ล้างเบ็ด
ล้างคันเบ็ดให้ที
โอ้ เปียกแล้วก็มันบ่มีเรือมันเปียกแล้วนะ
ปลา
ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
อ่ามาแล้วเห็นบ่นะนินจาเริ่มมาแล้วเนาะ มันแถวนั้นมันนินจาดี
เอกก็ได้ดีก็ได้มันเนาะ
อืมวันนั้นเอกนี้เอาอยู่เรื่อยนะ
เอกบาท
เมื่อวานนี้วันนั้น ค่อยคงอยู่นี่ก็ หมุง ที่กระเดียนเกาะควงดึงเอาดึงเอา
นี่ตีหอยขุดอยู่นี่ตี
เออขุดเมื่อวานนะ มื้อนี้ได้ดึงตะเหียน ซ่องตรงน้อยๆนึง
เหรอ
มาตั้งแต่ดึกอ่ะ
อยู่บ่ โอ้อยู่จะ
ไอ้ตรงนึงนี้มันดึง อ่อนยบยบยบอยู่อย่าง คันไฟอ่อนนี่
ไปเสียค่าปลาอีกวะ
คันละห้าสิบเด้อคันละร้อยนี่นะ นี่นี่จักโมงแล้ว
ได้จากตัวแล้วเนี่ย
สองตัว
สองตัวใหญ่ปะ
ไม่ได้หรอก ปลาเสื้อปลานี่นะ
เหรอ เอาบ่ หยอกกันเสีย ห่างสะบัด ตะกร้อ <laughs> ห่างตีตะกร้อเล่น โอ้
แม่ผมบอกแล้ว โอ้ยบ่กินหรอกไปสิ เนี่ยบ่แซ่บ
<laughs> เอาไหมเอาแท้เอาแท้ บ่ อยู่
ว่ากันเนาะ หน่อย
เอาดีก็บ่ได้ <laughs> ได้ดีกว่าพลาด
อยู่ไหม สองตัวแล้ว
นินนินน้องนินเลยน้องนินสองตัวแล้ว กันมามาเรื่อยๆนะ มามากันเป็นฝูงนะ
อืม
ปลานะ โอ้ยเกิดละครับน้ำฝนก็ได้
จังหวะจักหน้าฝนขึ้นหน้าหนาวเลย โอ้ย บ่เข้าใจเลย
<coughs> ผมว่าเบิดฝนเนี่ย สีหนาว
อืม นี่มันห้ำเขาตากเขาเนี่ย
แม่น ช่วงนี้มันเอาละเนี่ย
อืม
ต้นพฤศจินะ
จะมากับไอ อาหารศาสตร์แล้ว
แม่น
น้องแค่
แม่นแม่น ช่วงนั้นก็เบิดฝนแท้ๆแล้วเด้นะ
อืม
ช่วงนั้นน่ะ
โอ้ยตากฝน
โอ้
อยู่จนได้
เก่ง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  เร็วจังอ่ะ <laughs> โอ้โห ปลานิล กินจนท้องไข่
ขยับนี้ขยับนี้ ห้องเริ่มไทยแล้ว
<laughs> โอ้ แสดงว่ายักดึงจัดเนี่ยวะ <laughs> แล่นคุบเลย <laughs> เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เอาคันเก้าอีกดิ
ไม่ครับ
เห็นไหม เกาะเกร็ด มันมายอกเดี๋ยวมันก็กินหรอก อยู่ ดิ้นดึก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 อยู่ อยู่ นะ
โอ้ยปลาแดง
ปลาหางแดง
อืม นึกว่าบ่อยู่อ่ะแล่นของมันอีกอ่ะ
เล่นนำเบ็ดอ่ะ
อืม แห้งปลาให้
ดึงปันปลาใหญ่แล้วปะ
แม่น
จากแต้มแล้วสี่แต้ม
สี่แต้ม
ตะเพียน ผมแม่นปลานิล
โอ้
ดูปลาเหยอะลูกแล้วปลาตะเพียน น่าจะแพ้
เสียงปันปลาใหญ่อะ
ไซโลอยู่นะ ไซโลอยู่นะ มีหาง มัน ถ้าปลากินเนี่ยเจอลูกเหม็น คออย่างเดียวนะ เอาลูกเหม็นโรย ตีน้ำพุก็พอได้ ตะเพียนก็รุ่นนี้เนี่ย กองแดงก็มาตีอยู่ในกันนั่น เก้าโลมือเดียว
อืม เนี่ยดีเด้อ
อืม
เนี่ยตาดีเด้อ
คันคนขาวนี่มันอ่อนดีอย่างเนาะนิ่มดีอย่างเนาะ
เออ
ลงทุนสร้างจังแฮะ ว้า
อืม
ไปสั้นเลย อยู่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 ใส่สองเหรอวะ
โอ้
ใส่สองขีดอ่ะ
<laughs> โอ้
โอ้โหในแฮะของแท้ของแท้ของแท้วะเนี่ย
มาละ
โอ้โหเป็นสองขีดแล้วลุงเนี่ย
สามขีด
เย็นหัวเยอะ
ไหล
เด็กแว้น
ไหลก็สองขีดน้อยนึง
บ่หลุดกระบ่หลุดกระต้มเด้อ
เด็กแว้นเด็กแว้น
ฮะ บ่หลุดกระต้มก่อน กระต้มก็หลุดแล้วก่อน ตัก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  ฮะมันน่าจะเพี้ยใจแบบนั้นแหละ
ตักนี่ก็บ่ยังว่าตักให้กูเนาะ มึงก็ตักตักตักอยู่หั่นแหละ
โอ้สามขีดบ่พลาดแล้วเนาะ
อือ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 มันมีตาแบบนี้นะ มีตาแบบนะ
บ่บอดหรอก เดี๋ยวไปจับ
โอ้กินน้อยอย่างนั้นกันนะ
เดี๋ยวกินแล้วแวะ
โอ้กินแล้วตัวล่างวะ ตัวล่างกินได้กินเฮงอยู่
ยี่สิบนาทีกัน
ให้กล้วยห้องอยู่
บาทบอก
กล้วยน้อยนึง
วางนี้ตรงนี้ เนี่ยมันเหนียว เป็นชั่วโมงมันยังเพี้ยนกัน
นี่นะ อย่าตีไปไกลดิ
ฮะตีเขาได้ละ
เฮ้ยตีไปนั่นนะไกลลักน้ำไปหน่อยเดี๋ยว
บ่ปิดละ แล้วลงมาอยู่หุ่นอยู่ยี่
เออ ปวดอย่างนะ
มือสั่นไหม มือสั่นมือสั่นมือสั่น หายไปแล้วนะ
ไม่ได้ว่าว่าอยู่นครไทยนะเขียนเนี่ยเขาเขียน อ่างเนี่ย
ซื้อมาสามพันขายสองพันนะ
อันละร้อย
ว่าเลย ว่าเลย
ร้านอาหารเหรอ
โอ้ต้นน้ำตาลเลย
ตรงอันป้าม่วงนะผูกม่วงนะ
โอ้อยู่ข้างในนะ
เออ เฮ็ดเป็นร้านกาแฟแล้วก็เฮ็ดร้านหมูกระทะก็ ริมน้ำนะ
เอาบ่มาเด็กแกบ่มา
ใกล้ๆเหรอ อู้ป่ามันขึ้นเขาพัง น้ำดี
เออมื้อนี้ก็มา
ตีใส่แป๊ด
แป๊ดคิดเก่าคิดนะครับ สุกินดอง
ตีชั้นไหน
ผู้หญิงก็มาหาซื้อปลาอยู่ก่อ
กลางนะ
เกมาเกมาเอาเบิดแล้วนะ